สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เมียช่างไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยค่ะ เนื่องจากไม่สบายตอนนี้ก็ยังเสียงยังไม่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าต้อง ถ่ายคลิปลงให้ FC ได้รับชมนะคะ เพราะว่าล้อนี้ค่อนข้าง มาไกลแล้วก็ตัวนี้ 3,000 วัตต์ เดี๋ยวมาดูความเจ๋งของล้อนี้ก็คือเขาจะ ยางอยู่ที่130 คูณ 70 นะคะช่างทองหมุนให้หน่อยค่ะ ใช่ไหม
นะครับ
แล้วก็ขอบ 17 นะคะ ใหญ่มากก็คิดดูแล้วกันเนาะขอบ
ส่วนนี้ก็คือ
17 ตัวนี้
number นะครับ
อันนี้ number นะคะ 3,000 วัตต์นะคะ พันขดลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ลวดกี่เส้นเบอร์อะไรไปดูในช่องมือทอง DIY นะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถดูงาน ได้เหมือนช่องเมียช่างเลยนะคะ จะมีงานที่แปลกๆใหม่ๆ มากกว่าเมียช่างด้วยซ้ำนะคะ ใครเข้าไปแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เนาะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ มือทอง DIY ขึ้นแน่นอนค่ะ รูปช่างทองที่รูปโปรไฟล์เลยค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะ
ตัวนี้เป็นแบตนะคะ แบต 72
แบตลิเธียมของลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น
ลูกค้านำมาเองเนาะ
ใช่ลูกค้าเอามาเองนะครับ มาจากสกลนครนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกล่องที่ร้านใช้ลองนะครับ กล่องเดิมลูกค้าไหม้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะ แอมน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ก็เทสลองงานได้นะครับ โอเคครับ ก็ ขั้นตอนการลองก็ไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกเลย ตัวนี้ลองอยู่ 48 โวลต์นะครับ ตอนนี้นะ ยังไม่ถึงของแท้นะครับ ของแท้เขา 72 นะครับ
ทั้งกล่องทั้งแบตเนาะยังไม่ถึงเนาะ
ใช่ครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้พันใหม่นะครับ พันใหม่ 3,000 วัตต์ พันใหม่นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาคลิปสั้นๆนะครับ ใครสนใจจุดไหนอยากดูอะไรตรงไหนก็จะทำให้ดูนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ เราไม่รู้ว่า FC อยากดูตรงไหนนะครับ ก็ส่วนงานเราก็จะทำลงเรื่อยๆนะครับ ครับ โอเคครับ
โอเคเนาะเพราะว่า
ครับผม
เมียช่างก็เลยวันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เนื่องจากยังไม่หายดีนะคะ แต่ก็อยาก ถ่ายทำนะคะ อยากพูดกับ FC นะคะ อยากพูดลงคลิปนะคะ เพราะว่าช่างทอง ถ้าใครที่สังเกตจะรู้ว่าช่างทองถ่ายเองแล้วก็พูดเองมาประมาณ 3-4 คลิปได้นะคะ เนาะก็อย่างที่ได้ยินนะคะ เสียงยังไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็จะกลับมาทำงานแล้วค่ะเนาะจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้ ไม่ไหวจริงๆค่ะเนาะต้องขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาดูในชุมชนเนาะที่เมียช่างให้เห็นใน มีถุงยามีอะไรให้ดูเนาะเพราะว่าอยากให้เข้าใจบางท่านโทรมา แล้วไม่เข้าใจว่าเมียช่างทำไมไม่รับโทรศัพท์ หรือว่าอ่านไลน์ช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าเมียช่างจะเป็นคนทำหน้าที่นั้นทั้งหมดนะคะ ช่างทองเป็นคนทำงานเนาะถ้าให้มาทำหน้าที่เมียช่างก็ น่าจะไม่ไหวนะคะ ถ้าให้มาตอบไลน์แล้วก็มาอ่านคอมเมนต์นะคะ เนาะมารับโทรศัพท์ด้วยยิ่งไม่ได้เลยจะไม่ได้ทำงานเลยถ้ารับโทรศัพท์เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็จะ แล้วช่วงนี้ฝนตกค่ะเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนนี้ยังตกอยู่เลยนะทุกคน ก็เลยไม่รู้จะหายตอนไหนเลยหวัดเนี่ยนะหวัดลงคอนะคะ โอเค
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
เนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อยากรู้อะไรให้คอมเมนต์ไว้นะคะ เมียช่างจะมาทำเป็นคลิปให้ดูเลยนะ